สวัสดีแฟนหงส์แดงลิเวอร์พูลทุกท่านครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับสรุปข่าวเด่นลิเวอร์พูลประจำวันที่ 18 มีนาคม 2565 โดย Liverpool Daily by Sir-Oh ซึ่งวันนี้ก็มาเป็น EP ที่ 2 แล้ว และผมก็ได้คัดข่าวเด่นประเด็นดัง มาแบบเน้นๆ 5 ข่าว ให้เพื่อนๆได้ติดตามกันเช่นเคย แต่ก่อนอื่นขอขอบคุณผู้สนับสนุน หากใครอยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ กับเว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือ มั่นคง การันตี และมั่นใจได้ คลิกที่ลิงก์ด้านล่างเลยครับ เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของช่วงเย็นวันนี้ด้วยประเด็นข่าวเกี่ยวกับแนวรุกของเราที่ในตอนนี้มีขุมกำลังที่แข็งแกร่งเป็นอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นตัวจริงหรือตัวสำรองที่ข้างสนาม สมัยก่อนทีมของเยอร์เก้น คล็อปป์ต้องพึ่งพาสามประสานแดนหน้าอย่างโมฮัมเหม็ด ซาล่าห์ ซาดิโอ มาเน่ และโรแบร์โต ฟีร์เมียโน่เป็นหลัก แต่สถานการณ์ณปัจจุบันได้เปลี่ยนแปลงไปแล้วอย่างสิ้นเชิง เมื่อพวกเขาได้ตัวเดียโก โชตาเข้ามาเสริมทัพในปี 2020 และหลุยส์ ดิอาซในตลาดรอบล่าสุด ยังไม่นับรวมทางทาคุมิ มินามิโนะและดิวอกโอลีกี้ที่ก็รอคอยโอกาสของพวกเขาอยู่ด้วยเช่นเดียวกัน พวกเขาทั้ง 7 คนยิงรวมกันไปแล้วถึง 85 ลูกในการแข่งขันทุกรายการซีซั่นนี้ให้กับลิเวอร์พูลหรือคิดเป็น 75.2% ของประตูรวมทั้งหมดที่เราทำได้ ส่งผลให้ทีมยังอยู่ในเส้นทางของการลุ้น 4 แชมป์ นั่นทำให้คล็อปป์ยอมรับเลยว่าขุมกำลังของพวกเขาในตอนนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในแนวรุกแข็งแกร่งทั่วแผ่น ซึ่งเป็นเหตุผลที่ทำให้เขาสามารถหมุนเวียนนักเตะเพื่อรับมือกับการแข่งขันในหลากหลายรายการได้ มันไม่ใช่ปัญหาใหญ่กับการหา line-up ที่เหมาะสมของเรา คล็อปป์กล่าว มันขึ้นอยู่กับช่วงเวลานั้นๆ และเราก็ต้องมาดูกันว่า ใครจะสามารถลงเล่นได้เท่าใดกัน นี่เป็นครั้งแรกเลยนะ ที่เราสามารถทำแบบนั้นได้ โดยปกติแล้วสิ่งที่เราเคยเจอเมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมาก็คือ นักเตะอย่างซาดิโอ มาเน่และโมฮัมเหม็ด ซาล่าห์จะต้องลงเล่นอยู่ตลอดเวลา เช่นเดียวกันกับในรายของโรแบร์โต ฟีร์เมียโน่ บางครั้งก็มีดิวอกโอลิกี้สอดแทรกขึ้นมาบ้าง นั่นคือสถานการณ์ที่เราต้องเผชิญ บางทีนั่นอาจจะเป็นเหตุผลที่อธิบายได้ว่าทำไมเราถึงไม่ค่อยได้อยู่ในการแข่งขันมากกว่า 2 รายการหรืออะไรแบบนั้น ผมไม่ได้มีปัญหากับเรื่องนั้นนะดิวอกโอลิกี้ไม่ได้อยู่ในทีมของเราสำหรับเกมที่เจอกับอาร์เซนอลนั่นกลายมาเป็นเรื่องตลกไปเลย เพราะคุณเห็นเขาในการฝึกซ้อม แต่คุณกลับต้องให้เขาอยู่ที่บ้าน นั่นคือสถานการณ์ที่มันเป็นอยู่ ไหนๆก็เปิดประเด็นมาเรื่องราวเกี่ยวกับแนวรุกของเรากันไปแล้ว ข่าวที่ 2 ของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆ ขยับมาดูมุมมองจากคนภายนอกอย่างทางพอลเมอร์สันอดีตดาวเตะระดับตำนานของทางปืนใหญ่อาร์เซนอลกันบ้าง เมื่อเขามองว่ามีนักเตะคนหนึ่งของทีมเราที่ไม่ได้รับเครดิตอย่างที่มันควรจะเป็น และนั่นก็คือโรแบร์โต ฟีร์เมียโน่ศูนย์หน้าทีมชาติบราซิลที่เพิ่งยิงประตูปิดกล่องพาทีมเอาชนะทางเดอะกันสเนอร์มาได้แบบสดๆร้อนๆโรแบร์โต ฟีร์เมียโน่ได้ยิงประตูที่สำคัญอย่างมากในเกมกับอาร์เซนอลนะ เมอร์สันกล่าว มันมีการพูดกันเยอะเกี่ยวกับตำแหน่งของเขาในทีมลิเวอร์พูลตลอดช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมา แต่ผมคิดว่าเขายังคงเป็นนักเตะระดับท็อปมากๆเลยนะ เขาเป็นส่วนสำคัญของทีมลิเวอร์พูล และเขาก็ยังเป็นคนที่เชื่อมการเล่นทุกอย่างของพวกเขาเข้าด้วยกัน ดังนั้นแล้วผมไม่คิดว่าลิเวอร์พูลจะปล่อยตัวเขาออกจากสโมสรไปหรอกนะ ในความคิดเห็นของผมแล้ว ฟีร์เมียโน่เป็นแกนหลักใน3ประสานร่วมกับซาดิโอ มาเน่และโมฮัมเหม็ด ซาลาห์ ทว่าเขากลับไม่ค่อยได้รับเครดิตเท่าที่ควร ผมไม่คิดว่านักเตะอย่างทางเดียโก้ โชตาหรือแม้กระทั่งหลุยส์ ดีอาซจะสามารถทำในสิ่งที่เขาทำให้กับทีมได้ เพราะพวกเขามีสไตล์ที่แตกต่างกัน โดยส่วนตัวแล้วโชตาจะยิงประตูได้มากกว่าฟีร์เมียโน่ แต่หากมองในภาพรวมของ3ประสานแล้ว นักเตะอีก2คนจะยิงประตูได้มากกว่า เมื่อพวกเขาลงเล่นเคียงข้างกับฟีร์เมียโน่นั่นคือเหตุผลว่าทำไมผมถึงมองว่าเขาเป็นนักเตะที่เป็นอัจฉริยะ ไปกันต่อเลยกับข่าวที่ 3 ของวันนี้ยังคงอยู่กับเรื่องราวเกี่ยวกับแนวรุกของทีมเราอีกเช่นเดียวกัน แต่ขยับมาเป็นประเด็นเรื่องอนาคตของซาดิโอ มาเน่แนวรุกทีมชาติเซเนกัลกันบ้าง ในขณะที่หลายฝ่ายจับจ้องมาที่สัญญาฉบับใหม่ของทางโมฮัมเหม็ด ซาลาห์ว่าจะออกไปในทิศทางใดกัน แต่ที่จริงแล้วมาเน่ก็อยู่ในสถานการณ์ที่ไม่ได้แตกต่างกันเลย ในเชิงของระยะเวลาของสัญญาที่เหลืออยู่กับสโมสร เมื่อในตอนนี้เขามีสัญญากับทีมดังจากเมอร์ซี่ไซด์อีกแค่เพียงปีกว่าๆเท่านั้น และจะไปสิ้นสุดลงในเดือนมิถุนายนของปี 2023 โดยที่เจ้าตัวก็ยังไม่ได้ต่อสัญญาฉบับใหม่เช่นเดียวกัน ส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะว่าสโมสรได้ทุ่มสัมภาระกำลังทั้งหมดไปที่การต่อสัญญาฉบับใหม่ให้กับซาลาห์ทำให้การเจรจาสัญญาของมาเน่และรวมถึงทางโรแบร์โต ฟีร์เมียโน่ด้วยนั้นถูกลดทอนความสำคัญลงไป อย่างไรก็ตามล่าสุดตามการรายงานข่าวจาก 90 Minutes สื่อชื่อดังก็ได้ระบุว่าเยอร์เก้น คล็อปป์เริ่มขยับเข้ามามีบทบาทในเรื่องนี้แล้ว หลังเขาได้เข้าไปพูดคุยกับสโมสรด้วยตัวของเขาเอง ทั้งนี้คล็อปป์แสดงออกมาโดยตลอดว่าอยากจะให้ทีมต่อสัญญาฉบับใหม่ให้กับซาลาห์และล่าสุดเขาก็ได้แจ้งกับทางเฟนเวย์สปอร์ตกรุ๊ปเจ้าของสโมสรไปอีกด้วยว่าควรจะต่อสัญญาฉบับใหม่ให้กับทางมาเน่ด้วย ในตอนนี้มาเน่อายุ 29 ปี แต่เจ้าตัวยังคงโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยม เมื่อทำไปแล้ว 12 ประตูกับอีก 1 แอสซิสต์จากการลงสนาม 25 นัดในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ ปัจจุบันเขารับค่าเหนื่อยอยู่กับทีมเพียงแค่ 100,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ ซึ่งเป็นตัวเลขที่น้อยกว่าเพื่อนร่วมทีมของเขาอย่างซาลาห์ที่รับสูงถึง 200,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ถึงเท่าตัวกันเลยทีเดียว เมื่อฟังเรื่องราวเกี่ยวกับอนาคตของทางซาดิโอมาเน่กันไปแล้ว ข่าวที่ 4 ของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆวกกลับมาดูเรื่องราวของทางโมฮัมเหม็ดซาลาห์กันบ้างดีกว่า เมื่อการต่อสัญญาฉบับใหม่ของเขาต้องสะดุดหยุดลง หลังจากเจ้าตัวปฏิเสธข้อเสนอจากสโมสร และยุติการเจรจาไปตั้งแต่เมื่อเดือนธันวาคมปีที่แล้ว จากสัญญาที่จะสิ้นสุดลงในปี 2023 นั่นทำให้หลายฝ่ายเชื่อว่ามันมีโอกาสสูงที่เขาจะเก็บข้าวของย้ายทีมไปในอนาคตอันใกล้ แต่ล่าสุดโคเซ่เอลิเกอดีตแบ็กซ้ายของทีมเราก็ออกมาเตือนทุกฝ่ายว่าให้คิดให้อย่างละเอียดรอบคอบและหาข้อตกลงร่วมกันให้ได้ในเรื่องนี้ ผมคิดว่ามันเป็นความเสียหายครั้งใหญ่เลยนะ ทั้งสำหรับตัวของเขาเองและสโมสรด้วย เอลิเกกล่าว ในตอนนี้เขาได้รับความเคารพอย่างยิ่งเลยนะ ผมเองก็เคารพทั้งสองฝ่าย ซาร่าอาจจะมองนักเตะระดับโลกคนอื่นๆ ที่เล่นอยู่กันคนละตำแหน่งและคนละทีมกัน จากนั้นก็มองว่าทำไมพวกเขาเหล่านั้นถึงได้เงินมากกว่าตัวเขา ทั้งๆที่ตัวของเขาเองก็เป็นนักเตะที่เก่งที่สุดของพรีเมียร์ลีกและบางทีอาจจะเก่งที่สุดของโลกอยู่เหมือนกัน ผมเข้าใจเขาได้นะ และผมเองก็มีความเข้าใจสโมสรด้วย พวกเขามีโครงสร้างค่าเหนื่อยอยู่ ผมมั่นใจว่าพวกเขาเองพร้อมที่จะจ่ายเงินให้กับซาร่าให้กลายมาเป็นนักเตะที่ได้ค่าเหนื่อยสูงที่สุดในทีม แต่มันอาจจะไม่ใช่ในระดับที่เขาต้องการ ผมรู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น ทุกคนรู้นักเตะระดับท็อปทุกคนไม่ว่าจะเป็นเวอร์กิลฟานไดค์ที่เป็นกองหลังเก่งที่สุดในโลก อาริซอนเบเกอร์ที่เป็นหนึ่งในผู้รักษาประตูที่เก่งที่สุดของโลก หากพวกเขายังคงโชว์ฟอร์มได้ดี พวกเขาก็จะได้เงินมากขึ้นตามมาในอนาคต แต่มันจะเกิดกรณีที่พวกเขามองทางซาร่าเป็นตัวอย่าง พวกเขาคงจะรู้อยู่แล้วว่าจะไม่ได้เงินเท่ากับซาร่า แต่พวกเขาก็อยากจะได้ตัวเงินที่ใกล้เคียงกันกับเขา ดังนั้นผมจึงเข้าใจสถานะของทางสโมสรเป็นอย่างดี อย่างไรก็ตามผมก็เชื่อว่าพวกเขาจำเป็นที่จะต้องหาทางออก มันจะสามารถตกลงกันได้ มันมีหลายทางที่เราจะจัดการในเรื่องนี้ และทำให้ทุกฝ่ายมีความสุข ในตอนนี้ทั้งสองฝ่ายไม่ยอมถอยจากจุดยืนของตัวเองกันออกมาเลย ผมคิดว่าบางทีมันอาจจะถึงจุดที่เราต้องยอมถอยกันมาคนละก้าว เพราะผมไม่คิดว่ามันจะเป็นเรื่องที่ดีสำหรับลิเวอร์พูลหรือตัวของซาร่าเองเลยนะ หากท้ายที่สุดแล้วเขาต้องอำลาสโมสรไป เมื่อพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องราวอนาคตของทางโมฮัมเหม็ด ซาล่าห์กันไปแล้ว ข่าวที่ 5 ซึ่งเป็นข่าวสุดท้ายของวันนี้ ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆ ขยับมาดูเรื่องราวในตลาดซื้อขายนักเตะกับความเป็นไปได้ในการเสริมทัพแข้งใหม่ของเรากันบ้าง หนึ่งในคนที่ตกเป็นข่าวพัวพันกับลิเวอร์พูลมาอย่างต่อเนื่อง ก็คือราฟินญ่า สตาร์ดังของทางลีดส์ยูไนเต็ดที่ทำผลงานได้อย่างโดดเด่น นับตั้งแต่ที่เขาย้ายมาร่วมถิ่นเอลแลนด์โรดเมื่อปี 2020 ล่าสุดฟาบริซิโอ้ โรมาโน่นักข่าวระดับ tier หนึ่งที่มีความน่าเชื่อถือสูงที่สุด ก็ได้ไปออกรายการในช่อง YouTube ของทางริโอเฟอร์ดินานด์และความตอนหนึ่งเขาก็ได้พูดถึงความสนใจของลิเวอร์พูลในตัวของราฟินญ่า ในกรณีที่ทางลีดส์ยูไนเต็ดตกชั้นจากพรีเมียร์ลีกไปสู่ลีกแชมเปี้ยนชิพมันจะมีเงื่อนไขที่น่าสนใจถูกลั่นไกขึ้นมาในทันที ซึ่งเงื่อนไขนั้นได้ถูกระบุเอาไว้ในสัญญาของราฟินญ่า โลมาโนกล่าว เขามีเงื่อนไขให้สามารถย้ายทีมได้ด้วยสนนราคาเพียงแค่ 25 ล้านปอนด์เท่านั้น หากสโมสรมีอันต้องตกชั้นไป และแน่นอนว่านั่นจะเป็นโอกาสครั้งสำคัญในตลาดซื้อขายนักเตะเลยก็ว่าได้ ลิเวอร์พูลเองก็กำลังจับตาดูความเป็นไปได้ในเรื่องนี้อยู่ แต่ก็อย่างที่ผมบอกไปแล้วนั่นแหละ ว่าเงื่อนไขค่าฉีกสัญญาดังกล่าวนั้น จะใช้ได้ในกรณีที่ต้นสังกัดของเขาตกชั้นไปเท่านั้น แล้วเพื่อนๆล่ะ คิดเห็นอย่างไรกันบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ในใต้คลิปเลย แล้วไปพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ